เล่าวันสู่ขอภรรยา ฌอห์ณ จินดาโชติแชร์ภาพแปรอักษรเป็นรูปตัวเองในงานจตุรมิตรเปิดใจเป็นเกียรติที่ได้จบกรุงเทพคริสเตียนเล่าวันสู่ขอภรรยาพ่อตาอนุญาตเพราะเป็นเด็กกทเหมือนกัน นอกจากนี้ฌอห์ณ จินดาโชติยังได้เล่าถึงโมเมนต์ที่ไปสู่ขอภรรยาและเจอคำพูดของพ่อตาที่บอกว่ารู้ไหมพ่ออนุญาตให้เราแต่งงานเพราะอะไร เพราะเราเป็นเด็กกรุงเทพคริสเตียนเหมือนก่อน และจบด้วยการร้องเพลงเรา bcc bcc ลูกสีม่วงทองซึ่งเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวประทับของตนเองกับความผูกพันของพี่น้องร่วมสถาบันโดยข้อความทั้งหมดมีดังนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นับเป็นเกียรติอย่างสูงที่ได้จบสถาบันนี้และมั่นใจอย่างมากว่าวันนี้มันจะออกมาดีแน่นอน กรุงเทพคริสเตียนให้อะไรกับผมมากมายให้เพื่อนให้จุดยืน ให้รู้จักตัวเองหลายๆคนในวงชีวิตก็มาจากโรงเรียนแห่งนี้ทุกวันนี้ชุดนักเรียนเสื้อพละและชุดบอลยังอยู่ในตู้เสื้อผ้าเป็นเหมือนชุดมนต์ขลัง กิจกรรมจตุรมิตรคือกิจกรรมที่หล่อรวมความเป็นเด็กกทและอีกสามโรงเรียนเข้าด้วยกันให้เรารู้จักคำว่าหน้าที่และคำว่าจุดเล็กๆจุดเดียวก็คือจุดสำคัญไม่ว่าเราจะอยู่จุดไหนก็ตามไม่ว่าคุณจะเป็นนักกีฬาพี่เลี้ยงฝ่ายแปรอักษรผู้นำเชียร์แม้กระทั่งสวัสดิการผมอยู่ตรงส่วนนั้นก็สำคัญมันไม่มีใครเป็นตัวหลักตัวรองเพราะทุกคนเท่ากันนั้นคือเรื่องจริงผมยังจำได้ว่าเคยมีอาจารย์ชมัยพรกล่าวกับผมว่า ถ้าข้าวกล่องหนึ่งของน้องหายไปหรือขาด พวกเธอต้องสละข้าวกล้องให้น้องก่อนเสมอใครจะไปคิดว่ามันคือคำสอนของการเป็นผู้นำรุ่นพี่ที่ดีจวบจนวันนี้กับคำว่า เสียสละ จวบจนวันนี้กว่า สิบเจ็ด ปีที่จบมาผมคิดเสมอมาการที่ผมจบมาจากที่นี้มันคือความโชคดีในทุกๆอย่างทั้งคำว่าพี่น้องเพื่อนฝูงสังคมรวมถึงทัศนคติที่สอนให้เป็นผู้นำและผู้ฟังที่ดีใครจะคิดว่าเด็กอายุ สิบเจ็ด ทุกคนต้องรับผิดชอบงานใหญ่ระดับนี้ใครจะคิดว่าเด็กอายุ สิบแปด จะจัดงานโรงเรียนที่ต้องวางระบบตั้งแต่เริ่มและนี่คือสิ่งที่โรงเรียนนี้สอนมาเสมอจงเป็นผู้นำที่ดีที่คอยฟังคอยตามและหมั่นสังเกตการในทุกๆเรื่องเพื่อจะแก้ปัญหาอย่างทันที สุดท้ายนี้จนก่อนผมจะแต่งงานคุณพ่อของภรรยาผมก็ได้อวยพรผมในวันสู่ขอที่ว่ารู้ไหมพ่ออนุญาตให้เราแต่งงานเพราะอะไร เพราะเราเป็นเด็กกรุงเทพคริสเตียนเหมือนก่อนพร้อมจบด้วยการร้องเพลงเรา bcc bcc ลูกสีม่วงทอง ไม่ว่าวันนี้โรงเรียนแห่งนี้จะเดินหน้าไปไกลขนาดไหนผมก็เป็นจุดเล็กๆจุดหนึ่งที่ออกมาจากบ้านหลังนี้ด้วยความภูมิใจและหวังใจอย่างมากว่ารุ่นน้องๆที่ยังอยู่และกำลังจะจบจะรู้สึกไม่ต่างกันนะ ปลอน้องเชื่อพี่วันนี้เราอาจจะไม่เข้าใจแต่พอน้องจบออกไปคำถามว่าน้องจบจากไหนจะมาพร้อมๆกับถามชื่อน้องและพอคนที่ได้ยินคำตอบว่าจบจากที่นี้ซึ่งเป็นที่เดียวกับเขารู้ตัวอีกทีเขาจะเดินมากอดคอน้องแล้ว และเรียกเราว่าให้รุ่นน้องจตุรมิตรคริสเตียนหนึ่งห้าสี่